มาค่ะวันนี้เราจะพามาลองไหลสตรอเบอรี่นะคะ กรณีที่ใครลองไหลไปปลูกเองสามารถใช้กระถางใหญ่แล้วก็ดินที่สำหรับปลูกต้นสตรอเบอรี่นะคะมาลองได้เลยเนาะส่วนคนที่เอ่อลองขายหรือว่าลองแล้วก็ต้องแบบ ต้องการเพาะเลี้ยงก่อนนะคะ ก็สามารถใช้กระถางเล็กลองไหลได้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะทำการตัดแต่งต้นแม่พันธุ์ก่อนนะคะ เราจะตัดใบที่แก่ออกนะคะ ใบแก่ใบไม่สวย ตัดแต่งได้เลยนะคะ เพราะว่าต้นพันธุ์เราอะสมบูรณ์แล้วก็ต้นใหญ่แล้ว การตัดแต่งใบแก่พวกนี้ค่ะออก มันจะทำให้ต้นเนี่ยเติบโตได้ดีขึ้นแบบ มันจะช่วยลดตัวที่มันแย่งสารอาหารเราเนาะ แล้วก็ถ้าเราตัดแต่งบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะกระตุ้น การแตกใบหรือยอดใหม่ขึ้นนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะลองไหลเป็นไหลที่สองนะคะ เพราะว่าไหลแรกเราลองไปแล้ว แล้วก็ไหลแรกเนี่ยเกิดไหลขึ้นมา ไหลที่สองเนี่ยสามารถลองได้นะคะ ถ้าต้นพันธุ์เราสมบูรณ์มากๆ เราสามารถลองไหลที่สองที่สามที่สี่อย่างเงี้ยได้นะคะ เริ่มจากนำไหลนะคะ มาเสียบไว้บนกระถางที่เราเตรียมไว้ลองไหลนะคะ แล้วก็เอาไม้เสียบล็อกไว้นะคะ กันต้นไหลเคลื่อนค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆกดดินบริเวณรอบๆต้นเล็กน้อยนะคะ แล้วนำกระถางที่เราลองไหลไว้เนี่ยค่ะวางใกล้ๆกับต้นแม่พันธุ์นะคะ แล้วก็รดน้ำทั้งต้นแม่พันธุ์แล้วก็ต้นเล็กที่เราลองไหลไว้นะคะ รอระยะเวลาผ่านไปสักหนึ่งเดือนนะคะรากไหลต้นเล็กเนี่ยที่เราลองไว้ เขาก็จะแทงรากโผล่มาจากกระถางเล็กนะคะ ถ้าสมมติว่าเขาแทงรากออกมาเยอะๆเนี่ยเราสามารถตัดต้นไหลต้นนั้นไปปลูกใหม่ไปย้ายกระถางได้เลยนะคะ